ครับสวัสดีพี่น้องจาก เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงสายๆวันนี้ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรา ก่อนจะไปงานมินิคอนเสิร์ตนะครับ
โอ้ยยากเนาะ
อีหยังครับจมหยังครับมื้อนี้เว้นบ่
บ่มีแบนมีกำดอกมีแต่สวรรค์
ติ นึกว่านึกว่ามีเว้นมีกรรม นึกว่านึกว่าเป็นเวรนี่เด้ผู้เวรเฮาอีหลีสุดยอดเลยนะครับวันนี้ เฮ็ดจังซี่ซุมื้อบ่ครับ
เฮ็ดแต่วันศุกร์ครับพ่อ
เฮ็ดแต่วันศุกร์
ครับเวียนวันศุกร์ครับ
อ๋อเป็นเวรวันศุกร์เนาะ เออเนาะ นึกว่ามันเวรมันกรรมซะดอกมื้อนี้ก็เลยมาถามเบิ่ง
เรียนกรรมคือกัน
ว่ากินข้าวไปไหนเอ้ย สำหรับเวรเราก็จะทำประมาณนี้เนาะยามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับน้องแบมไปไหนมื้อนี้ได้ไปมินิน้ำเขาบ่
ไปค่ะ
ไป
ค่ะ
เอาน้องแบมก็ไปนะครับวันนี้มินิคอนเสิร์ตที่มหาสารคาม อ่า ส่วนมากจะเป็นศิลปินวงหนึ่งหลายครับมื้อนี้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ทั้งวงหนึ่งทั้งวงสองแต่ว่าหลักๆก็คือวงหนึ่งนะครับ
เอาหลายอันเลย ปากหน่อยเอาไปอยู่ ปากเล็กนั่นเอาไปนำอยู่
อันนี้เอาไปใส่งานพุ่นบ่
อยู่ในหลัง
โอเค
เมียนค่ะเดี๋ยวไปใส่งาน หาถุงใส่ก่อน
มีมีใครไปบ้าง
เช่าเด้อ เม็ดละร้อย
อุ้ยหลายคนอยู่ด้วยค่ะ
อืม
มีให้เช่าเม็ดละร้อย
ใช้ถุง
เสาเมตรละร้อย จักเมตรนี่ จักเมตรนี่สิบเมตร
ตัวนี้ยี่สิบห้าเมตร
<laughs> สองพันห้าแบม สองพันห้าค่าเสา <laughs>
พัดลมพัดลมนี่ก็เช่าตัวละสองร้อยห้าสิบ
พัดลม
เช่าแล้วต้องกลับขึ้นมานะมันพังก็ต้องกลับขึ้นมาตัวละสองร้อยห้าสิบเช่านะ
ถ้าพังเดี๋ยวถ้าหายเดี๋ยว
หายหายนั่นสามร้อย
หายสามร้อย
อ่าเช่าสองร้อยห้าสิบ
อ่า เสาสองร้อยห้าสิบ
เออ
โอ้ยสื่อขาดเลยเหรอ
บ่เศร้าแม่มันเอาสิ
<laughs> น้องแบมบอกว่าเสาแมวดอก <laughs>
โอ้ย
เมื่อนี้มีศิลปินเท่าผู้ใดไปเนี่ยหลัก
หลายคนอยู่ค่ะวงหนึ่งเหมือนเลยพี่
ๆวงหนึ่งหมดเลยแต่มีวงสองไปแจมบ้าง
แมนค่ะ แมนค่ะ
ครับ
เงียน
พี่น้องอย่าลืมไปเด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับอยู่สารคามนะครับศิลปินของสาวน้อย
แมน ร้อยหกสิบปีมหาสารคามนะคะ
ร้อยหกสิบปี
ไปเบิ่งอันสาวขายบักแตงโมเด้อ
สาวขายบักแตงโม มื้อนี้น้องแบมไปขายบักแตงโมนะครับแตงโม
แมนค่ะวันนี้จะไปขายบักแตงโมอยู่มหาสารคาม
อ่า เดี๋ยวถามข่าวคู่เอนะเราเป็นจังได
กะเรื่อยๆค่ะอยู่กับหมอ
ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหมอาการแกดีขึ้นเนาะ
แม่นค่ะ
คือตอนนี้แกรักษาอยู่กับหมอแล้ว อ่า
แม่นค่ะ
ได้โทรบอกกันในบ่ลูก กับครูเอ
บ่ค่ะเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ใช้โทรศัพท์
อ๋อไม่ให้ใช้โทรศัพท์เลยก็คือว่ารักษาแบบเต็มร้อย
แม่น โทรหาแต่อันผู้เพิ่นไปแม่แดงโทรหาแม่แดงผู้เพิ่นไปดูแล
อ๋อแม่แดงนี่หมายถึงว่าคน
ค่ะกับแม่ กับแม่เก๋กับแม่แม่เก๋
คนสนิทของครูเอ
แม่เก๋แม่พี่แดง
อืม
แม่นค่ะแม่เก๋
แกไปรักษาอยู่ที่ไหนตอนนี้
รักษาอยู่อันหัวหินค่ะ
อยู่หัวหินบ้านเกิดแกบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อ ครูครูเอนะครับพี่น้องติดตามอาการครูเอเนาะเพราะว่าเฮาเฮาก็บ่ค่อยได้ข่าวปานใดเพราะว่ามันอยู่ไกลแล้วไปรักษาอยู่ไกลนะอยู่ที่
แม่นค่ะ
หัวหินนะครับตอนนี้ก็ได้ยินข่าวว่า
แม่นค่ะเพราะว่าสิทธิ์รักษาอยู่พู้น
อ๋อสิทธิ์รักษาแกมีบัตรที่นู่นก็เลยไปพุ่น
แม่น แม่นค่ะ
บ้านเกิดของแกอยู่พุ่นเนาะ
ค่ะ
แม่แดงนี่หมายถึงว่าคนสนิทแกบ่
เป็นแม่ที่เพิ่นแบบดูแลกันมาแต่โดนแล้วค่ะ
อืมดูแลกันมา
แม่นค่ะแต่ว่า เพิ่นก็จ้างคนไปเฝ้าค่ะ เพราะว่าแม่แดงอยู่ แม่แดงไม่อยู่หัวหิน แม่แดงทำงาน
อืม
จ้างคนไปเฝ้า แต่ว่า แล้วก็จ้างคนไปดูแลเปลี่ยนนู่นแพมเพิร์สนู่นนี่นั่นให้
อ๋อ
แม่นค่ะ
โอ้ใส่แพมเพิร์สเลยเหรอ
แม่นค่ะ
อืมก็น่าสิดนเนาะน่าสิ
แม่นค่ะก็น่าจะใช้เวลาอยู่
น่าสิดนอยู่ ครับวันนี้เราไปกี่โมง
บ่ายสามค่ะ
บ่ายสามไปรถวงมันบ่
ยังบ่รู้ค่ะ
รถบัส
แม่คือสิไปกับพี่แบงค์นี่ล่ะ ก็เลยสิไปกับพี่แบงค์
อ๋อ
แม่นค่ะ
แดนเซอร์ด้วยไหมหรือว่ามีเฉพาะนักร้อง
แดนเซอร์ด้วยค่ะ แดนเซอร์
มีแดนเซอร์ด้วยนะครับมีแดนเซอร์แล้วก็ก็หมายถึงว่าเกือบเต็มวงพุ่นล่ะพี่น้องแต่เป็นมินิเป็นเวทีกลาง
ค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เนาะเป็นเวทีกลางนะครับอ่ะละไปอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจน้องแบมด้วยนะครับวันนี้ไปเบิ่งสาวขายหมักแตงโมนะ <laughs> ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่นค่ะสาวขายบักแตงโม
ครับวันนี้ก็จะมีศิลปินหลักๆน้องอุ๋งอิงเนาะบอสโจเป็นผู้นำทีมงาน
ค่ะ ค่ะหลายคนอยู่ค่ะ
พระเอกวัดศิวดล
ค่ะ
นางเอกอ๋อมแอมพี่สุสายใยพวกนี้ก็น่าจะไปหมดเนาะ
ไปค่ะ
มิวรัชดาพรวงสองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังยังมีทีมงานดาวรุ่งไปอีกหลายคน
แม่นค่ะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับอ้าวน้องแบมก็
ดีค่ะ
ไปเตรียมตัวนะครับมาพี่น้องอย่าลืมนะครับฝากไว้นำมินิคอนเสิร์ตวันนี้นะครับที่จังหวัดมหาสารคามพอดีมาเจอน้องแบมก็ได้มีโอกาสได้ถามข่าวครูเอนะครับซึ่งครูเอก็ไม่ค่อยสบายนะครับได้เลยได้รับผลกระทบจากการโหมงานหนักใส่ร่างกายหนักนะครับพี่สวัสดีครับพ่อได้อีหยังกินเนาะดังไฟทวนๆเนี่ย
ลาบปลา
ลาบปลาเอา
ลาบปลาขาว
อ๋อที่เฮ็ดอันขัวก่อนนั่นบ่ขัวให้สุกก่อนบ่หรือว่าลาบเราจะค่อยมาขัว
เออสิล้วนซะก่อน
อืมหมานบ่เมื่อวานไปใส่เบ็ด
โอ้ยพอได้ปน
เห็นลงได้ฮอดปลาคอใหญ่ยายหนุ่ยว่า
ปลาคอใหญ่แต่ไทยเบ็ดพุ่น
ปลาคอใหญ่แต่ใส่เบ็ด
อืม
นี่เฮ็ดกับข้าวเช้าแม่นบ่เนี่ยพากันกินเช้าบ่นี่เฮ็ดกินสวย
โอ้ยแต่เช้าพอได้กินกินตัวจังได๋
<laughs> จักแล้วมันสวยแล้วเนาะสิบโมงกว่าแล้วแหม
เออกินจังซี่ซุมื้อนั่นล่ะ
อืม
บ่ได้เฝ้าได้ฟังดอก
เป็นไงมานบ่เมื่อวานได้หน่อย
ฮะ
ปลาคอใหญ่
โอ้ยปลาคอใหญ่หามากก็บ่ได้กิน
เอาไปใส่ขายติ
ขายจังได้ขายก็ดีกว่า
หามาก็ยังคือจะว่าบ่ได้กิน
แล้วเขาเด็กหน่อยลักไป
มันเป็นออกเขามาเปิดเบิ่งมันเป็นออก
ฮะ
เด็กหน่อยมาเปิดเบิ่ง
เต้นออก
บอกเบิดเอาโลด
ใส่ใหญ่ปานใด
มันบ่มีแล้วมันหนีเบิดแล้ว
เอาติ
ปลา
อุ้ยสั่งว่าแท้
นี่เด้
โอ้ปลาเหลือปลานิ่นตัวหนึ่งอยู่
เออ
แต่ว่าปลาคอไปเบิดแล้ว
ไปเบิดแล้วบ่ได้กินพ่อโต
เต้นออกก็เซ็ตแมวซั่นแล้วอยู่แถวนี้
กระทะเด้อเฮ้ย
แมวกับหมาซั่นแหล้ว โอ้เนาะอุตส่าห์ไปใส่เบ็ดมาอย่างดีหาอยู่หากิน
บักอีนี่นะมันสิ
นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะครับฝากอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน งานมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ศิลปินที่จะไปร่วมงาน สารคามแดนงามหนึ่งร้อยหกสิบปี ครับเป็นเมืองเก่าแก่อีกเมืองหนึ่งเนาะจังหวัดมหาสารคามเฮา ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเป็นกำลังแรงใจให้กับศิลปิน นะครับวันนี้ก็ เจอน้องแบมพอดีน้องแบม สาลินีเพชรบ้านแพง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามให้อีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเฮาที่บ่ทันได้ติดตามนะครับฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ ว่าสิเป็นงานน้อยงานใหญ่ งานวงหรือสิเป็นงานรับเชิญงานมินิสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราก็เต็มที่นะครับเหลือแต่พี่น้องเฮาไปให้กำลังแรงใจเท่านั้นเอง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องจ้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ